ดูสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ หน่อไม้หลังบ้านครับวันนี้มาเก็บหน่อไม้
มันใหญ่มาก
ในสวนหลังบ้านครับ
หน่อไม้อะไรเนี่ย
โอ้
ใหญ่
นี่ใหญ่ๆเลยครับกำลังสวยๆเลย
ใหญ่มาก
ช่วงนี้หน้าฝนกินไม่ทันแล้วครับ
หน้าฝนหน่อไม้โตเร็วมาก
เนี่ย
หน่อไม้โตเร็วมากเลยค่ะคุณพ่อ
หน่อนี้ก็เริ่มขึ้นยาวแล้วครับ สวยๆเลยครับ
ก็ไม่อยาก
มีแต่หน่อใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้อง
อู้
โอ้
จะเต็มกะละมังแล้ว
เต็มถังแล้วนี่เต็มถังแล้วเห็นไหมอีกหน่อหนึ่งครับ
แต่ละหน่อ ใหญ่ไม่แพ้กันเลย แต่ละหน่อ โอ้โอ้โอ้
โอ้ หน่อนี้ใหญ่ครับ
โอ
โอ้
้
สวยๆเลยเห็นไหม
อ้วนตุ๊บ
ใหญ่ครับ กินยังไงมดนี่ปัน นี่ อู้อันนี้อีกกอหนึ่งครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับมีแต่ใหญ่ๆสวยๆเลยครับ อ่ะขอถังหน่อยลูก
เดี๋ยวพ่อไปล้างเหรอคะเปื้อนดินก็ไม่เป็นไรหรอ
นี่อันนี้หน่อสวยๆเลยครับ
เปื้อนดินก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกก็เปื่อนดินก็เตี้ยเราไปละ
ไปล้าง แม่ดูสิมีแต่หน่ออยู่
โอ้นี่อยู่ในซอก
อู้
สวยๆครับสวยๆ นี่แหละครับปลูก ไผ่ไว้หลังบ้านครับไม่กินเอง
ปลูกต้นไผ่ไว้เกย
นี่ ข้างบ้านอะไรอยากมากินก็ มาขอได้ครับใครอยู่ใกล้มาขอได้ครับ
หน่อนี้ยาวมาก
นี่หน่อสุดท้ายนี่ใหญ่ๆเลยครับ
เหมือนแม่
<laughs> ปันว่าเหมือนแม่ครับ <laughs> ใหญ่ๆเลยโอ้ผู้ชมสวยไหมครับ ได้สองคู่ถังใหญ่ๆเลยครับนักๆนักๆ เก็บมาแล้วก็ส่งมาพอครับ โอ้หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ที่เก็บมาเช้าครับเพราะว่า ผมมาปอกตอนเย็นครับ ดูอะพี่น้อง ใหญ่ๆอวบๆสวยๆเลยครับ ดูสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ เต็มหม้อแท้นี่ โอ้ดูมีแต่อวบสวยๆเลยครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะครับ หน่อไม้ก็จะขึ้นหลายนิดนึง ไม่แก่นะครับหน่อไม้ของผมเป็นกิมซุงนะครับแถวนี้นี่ เห็นเหมือนแข็งๆเหนียวๆครับแต่ว่าต้มไปนี่ โอ้โหนิ่มกินได้เลยครับ นี่แหละครับไผ่ปลูกไปหลังบ้านเนี่ย ปลูกไป3กอครับกินได้ทั้งปี ถ้าอยากกินช่วงนอหนาแรงก็รดน้ำครับรดน้ำนี่ได้กินเลย โอ้โหตัวใหญ่ๆเนาะเห็นไหมโอ้โห เฮ้เหมาะ นี่ยังเก็บไม่หมดนะครับหน่อพอดีพอดีนี่ผม ไม่เก็บเอาครับ เพราะว่า แค่นี้ก็ต้มเต็มหม้อแล้วครับ แต่ว่า ถ้าจะถามว่าทำไมไม่ทำหน่อไม้สมจากที่ว่าทำไม่เป็นครับ <laughs> โอ้หน่อไม้ดองเนาะ
รหัสเห็นอะไรคะ
เบอร์โทรแม่ไงลูก ไปกรอกเบอร์โทรแม่ไป กรอกได้ไหมเบอร์โทรแม่น่ะ
แม่ใช้เบอร์ใหม่ไม่ใช่เหรอ
นี่ ส่วนตรงคอเนี่ยมันจะแข็งเนาะ เอาแต่ส่วนนี้ ส่วนที่มันเป็นเคี้ยวอ่อนนะครับนี่ บับ อู้ ว่ายาวๆก็แซ่บเลยครับ นี่แหละ เนาะ บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาเก็บครับ มันยังไงล่ะ มันออกหน่อหมดปีนะครับ <laughs> ออกหน่อหมดปีนะครับ ออกหน่อหมดปีก็จะกินหมดปีก็ไม่ไหวเนาะ เต็มหม้อแล้วนะ นะครับ นี่เอานี่ให้ดูนี่ อุ้ยเต็มหม้อนี่ครับ หม้อเบอร์ 30นะครับ อู้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับมา แค่นี้นะครับ <laughs> หน่อไม้จากสวนหลังบ้านครับ เต็มหม้อเปรี้ยแล้ว อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แชร์ไปเยอะๆอ่ะเฮงๆปังๆครับ หน่อไม้หลังบ้าน เดี๋ยวมีอีกครับ